บทที่738ช่องระหว่างพื้นที่ โชคของอสูรและภูตทั้งสองกระจายไปเล็กน้อยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเผ่าพันธุ์อื่นและแม้กระทั่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับโลกทั้งหมด เม่กงจือยังคงเชื่อมช่องว่างและค่อยๆจัดการกับช่องว่างที่วุ่นวายตรงหน้าเธอดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แม้ว่าจะยังสับสนอยู่มากแต่เธอก็รู้สึกได้ว่าเส้นแบ่งพื้นที่เหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันเธอก็มีความรู้สึกถึงการจงใจหลีกเลี่ยงตัวเองและไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงทางในพื้นที่กล่าวคือเส้นเชิงพื้นที่ที่ซับซ้อนเหล่านี้เป็นมิตรกับตัวเอง เธอแน่ใจอย่างแน่นอนว่าเส้นพื้นที่เหล่านี้เดิมไม่ได้เป็นของระนาบที่อยู่ข้างหน้าเธอ กล่าวคือเส้นพื้นที่ต่างดาวเหล่านี้ไม่ควรมีความสัมพันธ์กันของขนนกสวรรค์แล้วความสัมพันธ์นี้มาจากไหนไม่ชัดเจน ตอนนี้เธอไม่สามารถสื่อสารกับเสี่ยวซานได้แต่แน่นอนว่าเธอฉลาดพอหลังจากสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเส้นพื้นที่เหล่านี้เธอก็เริ่มเร่งการหลอมรวมของพื้นที่ ในขั้นต้นมันเป็นเพียงความพยายามเบื้องต้นเล็กน้อยที่ขอบนอกสุดซึ่งปลอดภัยที่สุดแต่ความเร็วของพื้นที่ผสานนั้นค่อนข้างช้าอย่างไม่ต้องสงสัย ในเวลานี้เธอเริ่มทำลึกขึ้นขนนกสวรรค์ในมือของเธอเริ่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้นและความเร็วของพื้นที่หลอมรวมก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เฝ้าสังเกตการกระทำของเธอและเมื่อเขาเห็นฉากนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความชื่นชม เธอคนนี้คู่ควรที่จะเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในยุคร่วมสมัยจริงๆเธอเพิ่งมาถึงขอบเขตของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แต่การรับรู้ของเธอเกี่ยวกับพลังแห่งอวกาศก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงเริ่มต้นของการหลอมรวมของเส้นพื้นที่มันมีความผิดพลาดเล็กน้อยแต่ค่อยๆกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญและมีความกลมกลืน จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ยังรู้สึกคลุมเครือว่าเส้นแบ่งพื้นที่เหล่านี้ดูเหมือนจะไม่กีดกันไม่กงจื่อซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากตอนที่เขาใช้ประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อตรวจสอบแต่เขาก็ไม่สงสัยในเรื่องนี้ อย่างไรเสียไม่กงจื่อเป็นเจ้าแห่งพื้นที่ผู้ควบคุมพื้นที่นั้นไม่ได้แยกออกจากพื้นที่โดยง่าย ไม่กงจือสวมชุดยาวสีเงินค่อยๆเคลื่อนตัวไปตามเส้นพื้นที่ที่ซับซ้อนดูเหมือนนางจะเต้นรำอย่างสง่างามและขนนกสวรรค์ในมือของเธอยังคงเปล่งประกายแสงอ่อนๆทำให้เส้นพื้นที่ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วและค่อยๆเคลื่อนเข้าหาเธอส่วนนรกสีทองนั้นเปิดทางเดิน ใบหน้าของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์มีความปิติยินดีผู้หญิงคนนี้ฉลาดจริงๆเจ้าไม่จำเป็นต้องแก้ไขเส้นพื้นที่ทั้งหมดตราบใดที่เจ้าสามารถเปิดทางเดินเพื่อกำหนดเป้าหมายของโลกขนาดเล็กของสวนนรกแล้วจิตสำนึกของเจ้าเองก็จะสามารถเจาะลึกลงไปเพื่อระงับการดำรงอยู่ที่อยู่เหนือภัยพิบัติ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เดินตามหลังไม่กงจือไปทีละขั้นเส้นพื้นที่รอบๆก็รู้สึกแปลกๆแต่การเต้นรำแห่งสวรรค์ของไม่กงจือเริ่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้นไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเส้นพื้นที่ก็ผสานเข้ากับพื้นที่ทีละเส้นน่าตื่นตายิ่งนัก ข้างนอกเสียงคำรามของมหันตภัยสายฟ้าดังขึ้นอีกครั้งเป็นครั้งที่6และเป็นครั้งที่6ที่ภัยพิบัติสายฟ้ามาไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเจ็บปวดมากสำหรับจักรพรรดิที่จะต่อต้านพวกเขาต้องดูแลลานของบรรพบุรุษและไม่สามารถปล่อยให้ภัยพิบัติสายฟ้าตกลงไปในลานของบรรพบุรุษได้ หลังจากเหตุการณ์นี้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่รู้ว่าเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างในฐานะหัวหน้าศาลบรรพบุรุษเขาต้องรับผิดชอบต่อปัญหาดังกล่าวอย่างแน่นอน เส้นพื้นที่ค่อยๆละลายไปทีละน้อยและสวนนรกสีทองก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น ในเวลานี้เม่กงจือเริ่มวิตกกังวลเล็กน้อยแน่นอนว่าเธอเข้าใจดีว่าเสี่ยวซานควรจะอยู่เหนือภัยพิบัติในพื้นที่สีทองนั้นในเวลานี้ และเมื่อมีจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์อยู่ข้างๆเมื่อพื้นที่เปิดขึ้นจริงๆและปล่อยให้บุคคลนี้จับตำแหน่งโลกใบนั้นเสี่ยวซานจะไม่ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเพิ่งบอกตัวเองก่อนหน้านี้ว่าเธอควรจะทำในสิ่งที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ขอให้เธอทำแต่คราวนี้และเขาไม่ได้เชิญเธอออกไปและไม่มีวิธีการติดตามอื่นๆปรากฏขึ้นแล้วเธอควรทำอย่างไรทำอย่างไร จิตใต้สำนึกเธอเริ่มช้าลงเล็กน้อย แต่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่สัมผัสได้ในทันทีและพลังแห่งโชคลาภอันทรงพลังก็เข้ามาปกคลุมและห่อหุ้มเม่กงจือทำให้เม่กงจือรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเธอได้เพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุดในทันที เร็วเข้าจิตสำนึกของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผันผวนในจิตใจของเม่กงจือ ความคิดของเม่กงจือเปลี่ยนไปเธอรู้ว่าเธอตั้งใจรอเวลาอย่างตั้งใจไม่ได้มิฉะนั้นจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะสงสัยในตัวเองทันทีเมื่อเธอถูกสงสัยปัญหาของเธอก็ใหญ่มากมันจะสร้างปัญหาให้เสี่ยวซานด้วย เนื่องจากเสี่ยวซานไม่ได้บอกให้เธอเสียเวลาเธอจึงปล่อยให้เธอทำตามที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์บอกจากนั้นเสี่ยวซานต้องสามารถจัดการกับมันได้และทุกอย่างควรอยู่ในความคาดหมายของเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เม่กงจือก็เข้าใจว่าสิ่งที่เธอสามารถทำได้ในตอนนี้คือการเชื่อมั่นในเสี่ยวซานในอย่างเต็มที่และมอบทุกอย่างให้กับเขา ในขณะนี้เธอเร่งความเร็วอีกครั้งโดยรักษาความเร็วที่เร็วที่สุดก่อนหน้านี้ไว้และยังคงรวมแนวพื้นที่ต่อไปแต่เธอไม่ได้เพิ่มความเร็วอีกต่อไปแล้วเธอเพียงรักษาความเร็วนี้ไว้และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในเวลานี้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็เริ่มรู้สึกชื่นชอบต่อแม่ยกจือมากขึ้นเล็กน้อยเขาอ้างว่าเขาเป็นปราชญ์คนแรกของเผ่าอสูรและโดยธรรมชาติแล้วเขายินดีที่จะจัดการกับคนที่ฉลาดเป็นธรรมดาที่จะมีความประทับใจที่ดีต่อคนรุ่นใหม่ที่มีความเข้าใจอย่างอัศจรรย์อย่างเม่กงจือ หากผู้หญิงคนนี้สามารถทำงานร่วมกับขนนกสวรรค์ได้ดีขึ้นในอนาคตและเต็มใจที่จะแอบดูความลับสวรรค์สำหรับศาลบรรพบุรุษก็คงเป็นไปได้ที่จะช่วยให้เธอกลายเป็นจักรพรรดิ ท้ายที่สุดผลกระทบของโชคของเธอที่มีต่อศาลบรรพบุรุษอาจมีมากหรือน้อยหากควบคุมได้ด้วยตัวเองก็ถือว่ารับไม่ได้แน่นอนหลักฐานก็คือว่าวิกฤตในตอนนี้ได้รับการแก้ไขก่อน สวนนรกไม่มีผิดโชคร้ายที่สะสมอยู่ตรงข้ามกับโชค นอกจากนี้ยังเป็นหลักฐานของราชสำนักและหลักฐานของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ ในที่สุดการปล่อยสวนนรกสีทองก็ใกล้เข้ามาแล้วเมื่อเส้นช่องว่างตรงหน้าเขาบางลงและเมื่อโลกขนาดเล็กลำนี้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในสายตาของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ดวงตาของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เย็นชา ไม่ว่าภัยพิบัติครั้งนี้จะเป็นของใครไม่ว่าจักรพรรดิองค์ใดจะยืนอยู่ข้างหลังเขาจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะทุบศัตรูให้แตกเป็นหมื่นชิ้นอย่างแน่นอน เส้นพื้นที่สุดท้ายถูกรวมเข้าด้วยกันและก่อนที่เม่กงจื่อจะเดินหน้าต่อไปจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ได้กลายเป็นลำแสงและจู่ๆก็รีบเข้าไปในสวนนรกในเวลาเดียวกันสติสัมปชัญญะก็ถูกเปิดออกอย่างเต็มที่และมันได้กวาดออกไปในระนาบของสวนนรกด้วยพลังอย่างท่วมท้น ในเวลานี้สวนนรกได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ดอกไม้ขนาดใหญ่เหล่านั้นไม่ว่าดอกสีเย็นหรือสีอบอุ่นดูเหมือนจะหลับสนิทแล้วและถูกนำเสนอในสภาพกึ่งเหี่ยวเฉา มีเพียงรูปร่างของสวนสวรรค์ที่อยู่ใจกลางเมืองเท่านั้นที่เปลี่ยนไปอย่างมากดอกไม้สีขาวขนาดใหญ่ที่แต่เดิมเป็นสีขาวกลับกลายเป็นสีทองอร่ามไปหมดเมล็ดบัวซึ่งเดิมอยู่ตรงกลางดอกนั้นทั้งหมดลอยอยู่ในอากาศในเวลานี้หมุนรอบดอกสีทองขนาดใหญ่ ในใจกลางของดอกไม้สีทองนั้นมีรัศมีสีทองที่เข้มและสว่างกว่าและเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นสถานการณ์ภายในเลย จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์นั้นทรงพลังเพียงใดทันทีที่เขาเข้าไปในสวนนรกมันก็ล้นหลามไปแล้วรวมสวนนรกทั้งหมดอย่างครบถ้วนมันถูกแยกออกจากโลกภายนอกชั่วคราวเช่นกัน ศาลบรรพบุรุษ เมฆแห่งความทุกข์ยากที่เริ่มหนาขึ้นและหนาขึ้นบนท้องฟ้าก็หยุดลงชั่วขณะหนึ่งและภัยพิบัติสายฟ้ารอบที่7ที่กำลังจะขึ้นบกก็หยุดนิ่งและไม่ปล่อยไปราวกับว่ามันสูญเสียเป้าหมายไปแล้ว ในทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์แสงสีทองก็รีลงและดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังฟื้นตัวในทิศทางปกติ แต่ถึงกระนั้นเมฆภัยพิบัติเหนือลานบรรพบุรุษก็ยังไม่กระจัดกระจายและยังคงเหมือนเดิมแต่สายฟ้าฟาดก็ไม่ลงมาอีก เสร็จแล้วเหรอจักรพรรดิทั้งหมดมองไปในทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์โดยไม่รู้ตัว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวไม่สามารถเข้าไปในภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ได้ดังนั้นเขาจึงรออยู่ข้างนอก จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เองก็ไม่สามารถปราบปรามมันได้มาก่อนแต่เขาก็สามารถพาหลานสาวของเขาเข้ามาได้สำเร็จไม่ต้องสงสัยเลยว่าไม่กงจือได้มีส่วนช่วยเหลือ ทันใดนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ความสำเร็จดังกล่าวทำให้การประเมินของไม่กงจือสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัย จักรพรรดิก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกการข้ามภัยพิบัติสายฟ้านี้ช่างน่ากลัวจริงๆเมื่อการข้ามภัยพิบัติสายฟ้ารอบที่6เพิ่งลงมามันเป็นเพียงหลังจากรวมพลังของจักรพรรดิทั้ง6ที่มันแทบจะไม่ได้รับการแก้ไขและตอนนี้จักรพรรดิทั้ง6ยังคงสั่นไหวภัยพิบัติสายฟ้านี้สร้างความเสียหายต่อแหล่งที่มามากเกินไปและจักรพรรดิก็ไม่กล้าที่จะประมาท ส่วนนรก ที่นี่ เมื่อจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะใช้ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อบดขยี้ผู้ชายที่ครอบครองดอกไม้สวรรค์จนหมดและกำลังก้าวข้ามภัยพิบัติให้เป็นผงเสียงที่สงบก็ดังขึ้น